เช้าวันที่น้องปลาเสียนะคะป้าหน่อยกับเฮียหมูไม่ได้อยู่บ้านนะคะ มีนัดตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาล สายๆคุณแม่ก็โทรมาแจ้งว่ามีปลาตายนะคะ แล้วก็ไลน์รูปปลามาให้ดู ทางเราก็มึนไปแปด ทิศเลย นึกได้ว่ามี FC คนนึงนะคะ ให้ ตัวยาชื่อยา SKF2 มานะคะ คือคุณคงชน เราก็เข้าไปดูแล้วก็ลอง คอมเมนต์ไปนะคะว่าซื้อได้ที่ไหนได้บ้าง คุณคงชนบอกว่าซื้อได้ที่ Lazada นะคะ ทางเราก็เช็คทาง Lazada แล้วก็ ทาง Shopee ดูนะคะ ก็มีขายทั้งสองทางนะคะ แต่เราดูแล้วว่าน่าจะไม่ทัน ก็ลองไป search ใน Google ดูนะคะว่าพอจะมีขายที่ไหนได้บ้างนะคะ เราก็ไปเจอเพจ ชื่อเพจ SKF2 นะคะ ก็มีเบอร์โทรอยู่นะคะ เราก็โทรไปเจอคุณนัทนะคะ เป็นผู้ดูแลเจ้าของเพจอยู่นะคะ บอกว่าในกรุงเทพมีตัวแทนขายแค่2ที่นะคะ ก็คือสยามคุ้ยกับราชาปลาทอง สาขาสนามหลวง2นะคะ เราก็ติดต่อคุณต้นผู้จัดการสยามคุ้ยเลย ชำระเงินทางออนไลน์ให้กับคุณต้นนะคะ แล้วเราก็เข้าไปรับที่สยามคุ้ย คุณนัทนะคะ ผู้ดูแลเพจ SKF2 ก็ให้ข้อมูลในการใช้ยาเราเป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ได้แอดไลน์ไป เพื่อที่จะได้ให้ข้อมูลทางไลน์ได้ เพราะว่าถ้าเราคุยทางโทรศัพท์เดี๋ยวเราก็ลืมนะคะ แต่ถ้าให้ข้อมูลทางไลน์เนี่ยเราสามารถกลับไปย้อนดูข้อมูล การใช้ยาได้ภายหลังได้นะคะ รู้สึกอุ่นใจนะคะ แต่นี้ไปเราก็มีที่ปรึกษาใหม่แล้วนะคะ พอถึงบ้านนะคะเฮียหมูก็ใช้ยาเลยในทันที เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยได้เตรียม เอาน้องปลามาไว้ในอ่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ตักปลาทั้งหมดไว้ในอ่างแล้วนะคะ แต่ว่าคุณนัทได้บอกว่าถ้าน้องปลาอยู่ในอ่างรวมกันทั้งหมดเนี่ยมันจะทำให้น้องปลาเครียดนะคะ จะต้อง เอาน้องปลาเนี่ยมาไว้ในบ่อเดิมได้ไหม ซึ่ง ตอนนี้เราใส่ยาให้น้องปลาไปก่อน เพราะว่าเราจะแบ่งไว้เป็นหลายกะละมังมากนะคะ หนักเบา อาการของน้องปลาแต่ละตัวจะแตกต่างกันไป เราก็จะแยกให้เขาอยู่กันคนละที่เลยนะคะ แล้วต่อไปเราก็จะต้องล้างบ่อปลาก่อนที่จะเอาน้องปลาลงไป เพราะคุณนัทได้บอกว่าเป็นไปได้ไหมที่จะให้น้องปลาไปอยู่ที่บ่อเดิม เพราะว่ามันกว้างกว่านะคะ แล้วเราก็รู้สึกว่า มันก็ถูกต้องนะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้เอาไว้ในบ่อปลาเหมือนเดิมนะคะ เราก็ต้องไปซื้อถังมาใหม่ เพื่อที่จะให้น้องปลาพักนะคะ ซึ่งมันก็ต้องออกไปนอกบ้านอีก แล้วมันก็ ยุ่งยากนะคะ เราจะล้างบ่อปลาเลยทีเดียวมันจะง่ายกว่านะคะ ก็เลยให้ลูกชายเนี่ยเป็นคนล้างบ่อปลา เพราะว่าป้าหน่อยกับเฮียหมูก็ล้างไม่ไหวนะ
แต่ตัวนั้นน่ะรอดแน่ ตัวเดียวอะมีนั่น
ตัวไหน นี่นะคะ เราก็จะขัดเอา
แต่ขึ้นมาล้างตีนให้ดีนะบ้าง
ตะไคร่ออกไปก่อนนะ เขาบอกว่าไม่ต้องขัดตะไคร่ใช่ไหม แต่ว่าไหนๆก็ทำความสะอาดทั้งทีแล้วก็ขัดให้มัน ขัดตะไคร่เลย ขัดตะไคร่ออกให้มันจบๆไป เพราะว่า มันจะได้สวย ฮะ <laughs>
ตอนนี้เสร็จไปข้างแล้วเหรอ ข้างนี้เสร็จแล้วข้างบนเนี่ย
ค่ะเสร็จแล้ว
ข้างนี้ข้างนี้แหละ สีข้างๆมันไม่ถึงไง สีไม่ถึงเหรอ เก้าอี้ก็ลื่น ย้ายไปข้างหน้าไม่ได้เหรอนั่งบนไม่ได้เหรอ
นี่เราก็ยังสรุปไม่ได้เลยนะคะว่าน้องปลาเป็นอะไรนะคะ
ไม่ได้มันลื่น
จากที่ป้าหน่อยดูแล้วนะคะ น้องปลาก็จะมี ช้ำเลือดบ้างนะคะ แล้วก็บางทีบางตัวก็ท้องบวม บางตัวก็มีเหงือกขาวนะ ซึ่งมันก็อาจจะแบบอาการรวมๆนะคะ แต่ป้าหน่อยมาสรุปแล้วนะ ป้าหน่อยคิดว่ามันน่าจะเกิดการแออัดของน้องปลาทำให้น้องปลาติดโรคง่าย กอบกับว่าตั้งแต่ทำบ่อมานะคะ ทางเราเนี่ยไม่เคยได้ ล้างขัดบ่อปลาเลยนอกจากจะมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะคะ
เป็นทางนี้เหรอคะ
ที่เราล้างก็คือจะเป็นแค่บ่อกอง 4 เดือนผ่านมานะคะ เราล้างบ่อกองไป แค่ 2 ครั้ง ที่กำลังจะทำนี่ก็คือเป็นครั้งที่ 3 นะคะ ป้าหน่อยคิดว่ามันน่าจะสกปรกเกินไป อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าออกซิเจนน้อย เพราะว่าเรามีออกซิบาร์กับน้ำตก แค่2จุดนะคะ แค่นั้นเอง ออกซิเจนข้างล่างเราไม่มีเลย ซึ่งความลึกของบ่อของป้าหน่อยเนี่ยประมาณ 1.50 เมตร มันจะต้องมีออกซิเจนเพิ่ม ก็แต่นี้ไปเราก็จะมีหัวทราย เพิ่มเข้าไปนะคะ ในออกซิเจน แล้วก็น้องปลาเราก็จะไม่ซื้อเพิ่มแล้วนะคะ เพราะว่าปลาเนี่ยเขาจะตัวโตขึ้นทุกวันทุกวันนะคะ แล้วมันจะแน่นเกินไป ทำให้น้องปลาว่ายไม่ค่อยสบายตัวนะคะ การซื้อปลาใหม่เข้ามาเหมือนกันนะคะ เราจะต้องกักโรคทุกครั้งนะคะ จะต้องไม่ประมาท แล้วก่อนที่เราจะเอาน้องปลาลงไปในบ่อ เราจะต้องมีการ แช่ด่างทับทิมก่อนด้วยนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรคอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะปล่อยลงไปในบ่อ แล้วเพราะว่าตัวสุดท้ายที่ป้าหน่อยซื้อมานะคะ ก็คือไม่ได้แช่ด่างทับทิมนะ ตอนเอาลงบ่อ ก็คือพลาดขั้นตอนนี้ไปนะคะ ก็อาจจะทำให้ติดเชื้อ ทำให้ตัวอื่นติดเชื้อไปด้วยนะคะ ก็คือยังไม่แน่ชัดว่ามันเกิดจากอะไรนะ แต่ที่แน่ๆคือว่าปลาตัวนั้นก็คือเป็นปลาตัวแรกที่ตายนะคะ แล้วก็ซึม ในการรักษาครั้งนี้นะคะ จริงๆแล้วเราจะต้องล้นน้ำนะคะ แต่ว่าเราจะไม่ล้นน้ำ เพราะว่าเราจะเติมน้ำแทน อย่างเช่นวันนี้เนี่ยเรา ใช้น้ำไป 600 ลิตรนะคะ เราก็จะ เติมน้ำยาเข้าไป 4 ซีซี แล้วก็เติมเกลือเข้าไป 3 กิโลนะคะ แล้วหลังจากวันนี้พรุ่งนี้เราก็เติมน้ำเพิ่มเข้าไปอีก 1 ตัน แล้วก็เพิ่มจำนวนปริมาณยาเข้าไปตามปริมาตรน้ำที่อยู่ในบ่อนะคะ แล้วก็เพิ่มเกลือ เข้าไปตามปริมาตรน้ำที่เราเติมเข้าไป แต่เราจะเพิ่มน้ำ อย่างเงี้ยทุกวันทุกวันวันละ1ตัน จนกระทั่งน้ำเนี่ยเต็มบ่อ นะคะ ครั้งสุดท้ายที่หลังจากที่น้ำเต็มบ่อแล้วเนี่ย เราก็จะใช้วิธีล้นน้ำแทนนะคะ ช่วงนี้เราก็จะ ล้างกองไปด้วย จนกว่าน้ำจะเต็มนะคะ เราก็จะใช้กองหมุนเวียน ว่าตอนนี้คือเรายังไม่ได้ล้างกองนะคะ วันนี้คือมันมืดแล้ว เราก็ไม่สามารถที่จะล้างกองได้ เพราะว่าเหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วนะคะ ก็ว่า เราจะล้างกองหลังจากวันนี้ไป อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนอย่างเงี้ยค่ะ วันที่เราสะดวกว่างนะคะ
ขีดไฟไปส่องหน่อย
ตอนนี้เราก็จะทำแค่นี้ก่อน
อ๋อไม่หนีบไม่หนีบแม่ไม่หนีบกลัวมันตกลงไปเหรอ
ก็คือเอาน้องปลาที่แข็งแรงนะคะ
ค่ะ
อุ้ย
ย้ายเข้าไปในบ่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ส่วนน้องปลาที่เราดูแล้วว่าไม่ไหว
ขึ้นไปถึงขอบแล้วยังครับ
ยัง
เราก็จะตักเขาแยกไปอยู่ ในถังนะคะ แล้วตัวที่ไม่ไหวมากๆ เราก็จะแยกไป อีกถังหนึ่ง
อืม
ส่วนน้องปลาที่แข็งแรงที่สุดนะคะ เราก็จะแยกไปอีกถังหนึ่ง
ไม่โดนเลย มันถอด
เพื่อดูเขาอีกทีหนึ่ง
นอนนิ่งเลย
ไม่จับสิไม่ไหวแล้ว
อืมโอเค
ร้อน
ทุกๆอย่างนะคะ มันต้องเกิดจากการเรียนรู้นะคะ เราจะหวังว่าเลี้ยงปลาแล้วให้มีความสุขอย่างเงี้ย มันก็ไม่เสมอไปนะคะ อย่างเช่น
ตัวนี้หงายท้องหรอ
ในครอบครัวเรานะคะครั้งนี้
ริมนู้นน่ะสีขาวอ่ะ นั่นน่ะ
คือ
หงายแล้ว
มีความสุขมากนะคะในการเลี้ยงปลา แต่ก็มีความทุกข์มหันต์มากๆเลย หลังจากที่ มีปลาตายนะคะ มันเป็นแบบโศกนาฏกรรมหมู่ที่แบบ
ไปอีกหนึ่งแล้วนะคะ
เราไม่เคยเจออะค่ะ แล้วเจอแล้วมีความรู้สึกว่า มันเป็น
ตัวไหนนะ
ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต ที่เราจะไม่ลืมเลย
มันจะพังงาบพังงาบอยู่เลยอ้วน ใช่ มันเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันก็ตาย มันไม่รอดหรอก มันเป็นแผลไหม เป็นแผลไหม จะเป็นขาวๆเนี่ยข้างหลัง
วันนี้นะคะเป็นวันที่ เศร้าที่สุดนะคะ แล้วก็เหนื่อยที่สุด แล้วก็เป็นการแก้ปัญหาที่แบบเราคิดว่าเรามาถูกทางแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวป้าหน่อยจะทำคลิปต่อจากนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะติดตามต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ